สวัสดีพี่น้อง มื้อนี้มาพบมาพ้อบรรยากาศธรรมชาติอีกแล้วพี่น้องเอ้ย สวนต้นไม้น้องโพนี่และก็บ้านสวนสอนสมนึกนะครับ มาถ่ายทำบรรยากาศท้องทุ่งนายามแล้ง ปลายฤดูหนาว มาพ้อดงมาพ้อป่า ต้นสะแบงพี่น้องเอ้ย ประมาณเกือบ ยี่สิบต้นพี่น้อง อายุก็โย มันร้อยปีหรือบ่พี่น้อง มีต้นจริงๆกลางจังลำตรงก็มีคดเคี้ยวก็มีเป็นธรรมชาติของเขาครับ นี่คือป่า ป่าท้องทุ่งนา ต้นสะแบง พี่น้อง โอ้โห นี่แหละครับ ป่าท้องทุ่งนาต้นสะแบง หลายต้นนะครับ มีแต่ต้นคักๆต้นแปลกๆต้นงามๆนู่นนะครับ สามต้นทั้งนี้ มีต้นน้อยต้นกลางต้นใหญ่ ต้นนี้ผัดงูผัดโค้งคักแท้ๆพี่น้อง อันนั้นต้นเปื่อย ต้นเปื่อยกำลังพัดใบนะครับ กับต้นประดู่ แต่นี่คือต้นสะแบงนะครับพี่น้องสังเกตได้ ดอกของเขา แดงจึงครึ่งอยู่พี่น้องเอ้ยนี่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  โอ้โห นะครับ ขยายให้พี่น้องเบิ่ง ดอกของเขาพี่น้องเอ้ยนี่ อาจสิลายตาเนี่ยจักหน่อยเด้อพี่น้องเด้ออดทนอดกันเบิ่งเอา สิพยายามให้นิ่งๆ <laughs> แนวใดล่ะ <laughs> นะครับ นี่คือต้นสะแบง โอ้โห พี่น้อง ธรรมชาติบ้านนา ธรรมชาติบ้านนา แม่นบัดเอาโลดพี่น้อง นะครับ รอบๆนี่แม่นบัดต้นสะแบง ต้นนี้นำพี่น้องนี่ โอ้โหอยู่นี่ประมาณสามสี่ต้น ดอก นะครับ ออกดอกออกหมาก กำลังร่วงกำลังร่วง ถือโอกาสนี้มาเก็บดอกสะแบง ไปลองเพาะเบิ่งพี่น้องเอ้ย สิไปลองเพาะเบิ่งต้นสะแบง ต้นนี้ก็ดี วันนี้เอาหน้าจอใหญ่ๆพี่น้อง ให้พี่น้องได้เห็น ลายตาแน่ก็อดเอาเด้อพี่น้องเด้อ <laughs> เอาคักๆหลายก็บ่อยากคัก ได้ส่ำนี้ล่ะโทรศัพท์ก็ดีพี่น้อง <laughs> มีสั่นๆแหน่มียับๆแหน่ โอ้นี่แหละครับนี่ หลายอีหลีครับพี่น้องเบิ่งเหลียวไปเบิ่งเด้อพุ่น มีแต่ต้นสะแบงพี่น้องเอ้ย อันนั้นเป็นคลอง คลองคลองน้ำเก่าเป็นห้วยคลองเก่า มีแต่ต้นกฐินเทพายูคาลิปตัสพี่น้อง แต่ข้ามมาตรงนี้นะครับเป็นฝั่ง ต้นสะแบง นี่ นะครับ มาเบิ่งต้นนี้ในจังพี่น้องในต้นนี้ เตี้ยๆคดงอ ครับ อยากได้หมากเพิ่นสดๆนี่ เอาสดๆนี่ ที่เกิดอยู่บ่พี่น้องนี่นี่หมากเพิ่นโอ้ย นะครับนี่ แดงใจวาย แดงใจวาย โอ้นี่ครับลำเพิ่น ความเป็นธรรมชาติของต้นไม้พี่น้อง โดยเฉพาะกกสะแบง กาบเพิ่น งามนะครับเป็นร่องเป็นรอย เป็นกระบอกเป็นกระแวก เป็นซ่องมองเป็นแซงแวง <laughs> โอ้ยจักสิว่าจั่งใดพี่น้องเอ้ยเนี่ย โอ้โห นี่แหละครับ กาบเพิ่นลายเพิ่น อืม ต้นนี้พอดีคนโอบ โอบรอบพอดี นะครับทั้งเทิงเพิ่นก็เป็นกระบอกกระแบก โอ้ยดอกนะครับกำลังแดง อืม โอ้ต้นใหญ่ๆกว่าหมู่เด้นี่ต้นนี้พี่น้องนี่ ใหญ่กว่าหมู่ได้ต้นนี่ โอ้โห ใหญ่และสูง นะครับ เดี๋ยวหาหยังอ้อมาเอา หมากเพิ่นนี่พี่น้องนี่นี่ ผมมาเก็บเอาหมากเพิ่นอยู่นี่ หมากเพิ่น โอ้ย เก็บเอาหมากสะแบง นี่เห็นบ่พี่น้องนี่ โอ้ย เนี่ย ต้นนี้พี่น้อง ใหญ่สูง นะครับ สงสัยสิร่วงบ่แล้วบ่เพิ่นนี่ พุ่นน่ะ ปอฮะ ใหญ่สูงต้นนี้ โอ้ นะครับ ดอกร่วงเบิดแล้วเพิ่นนี่ นะครับ โอ้ พี่น้อง อันนี้สองคนโอบพี่น้อง โอ้ยสะอ่อนสะอ่อน อ๋อเนื้อเพิ่น ห้อยเขาเจ้าเอาไฟจูดบ่นี่ห้อย นะครับ เป็นโกโก้เป็นกากวาก ลักษณะธรรมชาติ ต้นสะแบง ต้นนี้เพิ่นโอ้ยนะครับ เบิ่งแล้วก็เป็นตาสะออนพี่น้องต้นนี้น่ะ เต็มหน้าจอพี่น้องเอ้ยเป็ดกอกบอกแก๊กแวกคดโค้งเขี้ยว เลี้ยวรถนะครับเนี่ย โอ้ย ดอกกำลัง อันนั้นพี่น้อง นี่ โอ้ ดอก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  ดอกสะแบง นี่พี่น้องเอ้ย ดอกสะแบง โอ้ สองต้นคู่กันต้นหนึ่งจาก งองอแต่ว่าตรงๆแต่ว่าต้นนี้ลีลาโอ้โห ลีลาสุดยอด นะครับนี่ดอกของเพิ่นพี่น้อง กำลังแก่เต็มที่แล้ว ดอกของเพิ่นกำลังแก่เต็มที่โอ้ยหนอ ว้าย พี่น้องเอ้ยสะออนสะออน นี่ โอ้โห เบิ่งเอาพี่น้องเอ้ยความงดงามของธรรมชาติ ของต้นไม้ เบิ่งแล้วสุขตาสุข ใจสุขกายไปพร้อมพี่น้องนะ บรรยากาศต้นสะแบงเพิ่น ไป ต้นถัดมา ต้นนี้ตรงขึ้นมาแล้วก็ ไปก็วกแก้แวกถึงเทิงพี่น้อง นะครับ ลำต้นเพิ่นก็ดี อืม สะท้อนแสงตะเวน ลองเบิ่งพี่น้องนี่ สะท้อนแสงตะเวน ช่วงเวลาสิบโมงสิบเอ็ดโมงนี่ล่ะพี่น้องนี่ สะแบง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  ตรงนี้คือแดงใจวายครับพี่น้อง คักๆเด้อพี่น้องมื้อนี้ งาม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 พี่น้องเอ้ย โอ้โห งามแล้วงามอีก งามข้ามปี <laughs> โอ้ยคู่นี่ คู่นี่คืองามนะคู่นี่ก็ดี นะครับ อ้ายกับน้อง ดอกก็กำลังเต็มที่พี่น้องโอ้ยดอกก็ดีพุ่นน่ะ แดงจึงครึ่งแดงจริงคิงอยู่พี่น้องเอ้ยนี่พุ่นน่ะ อืม จักสิว่าจั่งใดพี่น้องเอ้ย <laughs> ต้องให้ อ่า ลุง ลุงสิทธิ์สกลกับเจ๊พินบรรยาย <laughs> หรือว่าบ่าวโป้ยคนโก้ <laughs> บ่าวเสกเด้เป็นไดน้อบ่าวเสกบ่าวโป้ย เออ อย่าไปยุ่งหลายป่าคอนกรีตนะ มายุ่งกับป่าธรรมชาติพี่ มันละคักแท้ๆว่าซั่น อีตาเสกเว้า <laughs> โอ้ยคักแท้พี่น้องเอ้ยเดี๋ยวเบิ่งแหน่พุ่นนะครับ โอ้ยเบิ่งบรรยากาศแล้วก็มีแฮงตาพี่น้องเอ้ยคักเพิ่น เอ้า พี่น้องเอ้ย ขอให้พี่น้องทุกท่านเบิ่งแล้วมีความสุขนำเดียว นี่คือต้นสะแบง เออ อีตาหนุ่มสิลอง เอาดอกเพิ่นเอาหมากเพิ่นไปเพาะเบิ่งมันสิเกิดอยู่บ่นี่ เออ <laughs> คักแท้ๆหมากแดงจึ่งครึ่งอยู่พี่น้องเพิ่นห้อยพี่น้อง เนาะ เอาจังนี้ก็แล้วกันคลิปนี้นะครับ ขออนุญาตถ่ายทำให้พี่น้องเพียงเท่านี้เดี๋ยวมันสิยาวเกินไปเนาะพี่น้องเนาะ เอาพอดีพอดีให้พี่น้องได้เห็นบรรยากาศธรรมชาติ ป่าสะแบง ประมาณสิบกว่าต้นนะครับเนี่ย ทุ่งไร่ทุ่งนาตรงนี้ เป็นยอดของป่าสะแบง มาพบมาพ้อครั้งแรกอีตาหนุ่มก็เลยถือโอกาสมาถ่ายทำคลิปนี้ให้พี่น้องได้เบิ่งกัน หวังเป็นยิ่งว่าพี่น้องทุกท่านนะครับ แฟนๆ เอฟ ซี สวนต้นไม้น้องโพนี่และบ้านสวนสอนสมนึก คงจะมีความสุข และขอให้มีความสุขตลอดไปกันแล้วกันนะครับ สำหรับคลิปนี้ สวัสดีนะครับ